เฮ้พวกนายอ่ะกด sub กันหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้กดอ่ะ ก็ทำตามนี้เลย กดไป แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะวันเนี้ยฉันจะไปนอนข้างหลังพวกนายยังไงเล่า
ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้ว Sunlala Channel วันนี้เรามาอยู่ใน map Grand Pirates ซึ่ง Grand Pirates วันนี้ได้มีการอัปเดตเข้ามาเยอะพอสมควรเลยก็คือจะมีเกาะใหม่เข้ามาคือเกาะโลกทาวนี่เกาะนี้นี่เอง นี่เกาะประมาณนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยเกาะ ใหญ่มากโอเค และอย่างที่สอง ก็คือมีผล smoke fruit มา ซึ่งพี่ยังสุ่มไม่ได้เลยแล้วก็ อย่างที่สาม เห็นอะไรปะเนี่ย UI เปลี่ยนไปปะ เนี่ยเรื่อง skill UI เปลี่ยนไปด้วยแล้วเขาทำให้เปลี่ยนไปทำให้สวยขึ้นดูดีขึ้นด้วยประมาณนี้แล้วก็ เรื่องกด M ขึ้นมาเห็นปะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยอันนี้เป็นระบบกิลซึ่งกิลกับ trade ตอนนี้พี่ยังกดไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาเอาเข้ามาหรือยังแต่ว่ามันมีแน่นอน guild กับ trade เนี่ยแต่ตอนนี้ยังกดไม่ได้แล้วก็ตั้งค่าประมาณนี้ กระเป๋าก็สามารถ auto equip ได้แล้วนะนี่กด auto equip เลยเวลาเราตายแล้วเกิดใหม่มันจะ auto ให้เลย โอเคถือว่าสะดวกมากทำแบบนี้แล้วก็ stat จาก500 ตันใช่ไหมเป็น600เลเวลก็เหมือนกันจาก500เป็น600ประมาณนี้แล้วก็เรื่องระบบที่เอาเข้ามาก็คือฮาคิเลเวลยิ่งเราฮาคิเลเวลสูงเท่าไหร่ดาบของเรามันจะเรืองๆอะไรแบบเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบนี้เลยเนี่ย โคตรเท่อะ เห็นปะแล้วก็ที่สำคัญที่แบบว่าเด็ดๆเลยก็คือ มันได้เอาพวก น็อกดาวน์หรือว่า stun เข้ามาเนี่ยดูอย่าง skill C พี่นะมันจะ stun มอนเห็นไหมจะ stun มอนเลยเห็นไหมมันจะขยับไปไหนไม่ได้เลยกับคนก็เป็นเหมือนกันนะมันก็จะ stun เดี๋ยวลองคนนี้ให้ดูโอ้ยเขารู้ทันปะเนี่ย เหมือนเขารู้ทันไอ้เหี้ยเหมือนเขารู้ทันเนี่ยแล้วเขาเล็งเรา เขาเล็งเรา เดี๋ยว เขาเล็งเรา เนี่ยเดี๋ยวให้ดู โอ้ยไม่เอา เราจะไม่บูลลี่โอเค เนี่ยเอาง่ายๆกับคนก็เป็นเหมือนกันกับ player หรือกับมอนประมาณนี้ เรื่อง skill อันนี้ก็กระเด็นเห็นไหมพี่ยิงกระเด็นเห็นไหม กระเด็นเห็นไหมเห็นไหม ถือว่ามันทำมาใหม่ถือว่าโอเคมากเลยนะ แล้วก็ ที่สำคัญมีอาวุธใหม่เป็น Jester weapon เป็นของ Smoke กับกระบองของมันอะ ซึ่งพี่ก็ยังไม่ได้เลยนะตอนเนี้ยขึ้นรูปให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะมันจะประมาณนี้ ก็คร่าวๆเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเดินบนนี้ได้วะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้อ่ะที่อัปเดตมา ก็จะมีพวกปรับแต่งโมเดลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแล้วก็อันนี้ มี บางสิ่งบางอย่าง อยู่ตรงนี้นี่ที่สุ่มผลปกติจะอยู่เกาะแรกใช่ไหมตอนนี้มันจะย้ายมาเกาะโลกเทาแล้ว ตอนนี้มันย้ายมาเกาะโลกเทาแล้วเนี่ย นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลย โอเคสำหรับคนที่แบบว่าเกาะนี้มันมายังไงมาไม่เป็นเพราะว่าเนี่ยลองสังเกตดูคือมัน ทำให้แมปมันไกลขึ้นแล้วนะ พูดผิดทำให้เกาะอ่ะมันไกลขึ้นแล้วไกลเลยแหละ มันจะมองเห็นยากว่าเกาะไหนเป็นเกาะไหน ซึ่งแนะนำนะ ให้ปิดเอฟเฟกต์มันลง ปิดเอฟเฟกต์อันนี้ นี่ fog เนี่ย FOG เนี่ยปุ๊บปิดลงปุ๊บเห็นไหมจะเห็นเกาะเลยแบบใกล้ๆว่าอยู่ตรงไหนเห็นไหม ง่ายเลยคราวนี้ แค่ปิดเอฟเฟกต์เท่านั้นโอเค แล้วอย่างสุดท้าย ก็จะมาแจกโค้ดเลยแล้วกัน นี่ขึ้นไว้หน้านี้เลย โอเค ประมาณนี้ โอเคอัปเดตคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้ถ้าพี่พูดอะไรที่มันขาดหรือว่ามันยังไม่หมดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะโอเคถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。